วันนี้พี่ฝนจะพาน้องหมีมาทานอาหารเกาหลีที่ยิ่งเจริญสแควร์
ที่เนเบอร์ฟูดหรือเปล่ามีด้วยเหรอพี่ฝน
ร้านใหม่ด้วยมีสี่ร้านใหม่เลยเดี๋ยวพาไปดูที่ร้านกันใช่เลย
อุ้ยจริงปะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน
ไป
อยากกินแล้วอ่ะ
อยากชอบเกาหลีใช่ไหมล่ะไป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 
ชอบ
มานี่เลยร้านซิกพันร้านใหม่น่ารักวะเหมือนอยู่เกาหลีเลยป่ะเฮ้ย
อุ้ยร้านนี้หรอ อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เออมาอยู่เกาหลีเลย
นี
อันนี้ที่พี่ฝนเต่รียมให้หนูหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ก่อนที่เราจะไปทานกันเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าว่า
อ่าโอเค
ซิกพันคืออะไรสำหรับใครที่ยังไม่รู้โอเคไหม
โอเคหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเราไปถามกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อง안 녕하세 요 สิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
안녕하 세 요
ใช่ 안 녕하 세요
안녕하세요
เดี๋ยวขออนุญาตถามพี่มิวก่อนเลยนะคะว่าร้านซิกพันนี้คืออะไร
ค่ะ ชิกพันนะคะ ปกติแล้วชิกพันแปลว่าข้าวถาดเกาหลีค่ะ ซึ่งข้าวถาดเกาหลีที่ร้านนะคะ เป็นแบบนี้เลย
เอ๊
ใช่ค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีข้าว
น่ารักมาก
ซุป แล้วก็เมนูหลัก แล้วก็เครื่องเคียง3อย่างค่ะ
เราเคยเห็นแต่ในซีรีส์นะอันนี้เพิ่งแบบว่าไม่เห็นใช
ถูกต้อง
่
ตามซีรีส์เลย คนเกาหลีนะคะ ชอบจะทานอยู่ในโรงอาหารค่ะ
อันนี้คือคุณพี่เชฟใช่ไหมคะที่มาจากเกาหลีเลย
ใช่ค่ะเชฟแล้วก็เจ้าของร้านของชิคพันนะคะ
ว้าว
คุณซังจุนค่ะมาจากเกาหลีค่ะ
ค่ะ안녕하세요 อีกรอบค่ะ
อันยองอาเซโย
안녕하세 요
안녕하 세요
อันนี้ก็คือ
สวัสดีครับ
อุ้ยพูดไทยได้
ใช่พูดไทยได้นะคะมาถึงแล้วก็ทักทายกันได้ค่ะ
พูดไทยได้
ก็คือทางเกาหลีเรียกว่าอะไรอะคะ
ทางเกาหลีจะเรียกว่าจานะคะซึ่งก็คือชาในภาษาไทยของเรานั่นเองค่ะ
จา
ซึ่งร้านชิคพันเนี่ยมีทั้งหมด 3 รสชาติค่ะ รสชาติแรกเนี่ยก็คือโอมิจา โอมิจาคล้ายๆเบอร์รี่เกาหลีค่ะ ไม่มีในไทยนะคะ ในประเทศไทยเรา import มาจากเกาหลีเช่นเดียวกันค่ะ
ก็คืออันนี้เจ้าแรก
อันที่สองนะคะก็จะเป็นยูจาชา ยูจาชาก็คล้ายๆส้มยูสุบ้านเรา
อ๋อส้มยูสุ
ส้มยูสุญี่ปุ่นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือซองยูจานะคะ ซองยูจาเนี่ยก็จะเป็นชาทับทิมของเกาหลีค่ะ เครื่องเคียงแล้วก็เครื่องดื่มทุกอย่างเนี่ย import มาจากเกาหลีมาเช่นเดียวกันค่ะ
ว้าว ก็คือใครสายเกาหลีก็คือต้องมาตามคลิปนี้แล้วแหละ
แล้วก็ข้าวถาดของเราก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยค่ะ
พี่จุนจะเป็นคนทำอาหารทั้งหมดเลยใช่ไหมคะที่เราสั่งว้าวแล้วอยากจะทราบตรงที่ว่าเขาบอกว่าเมนูเด็ดของร้านก็คือจะไม่ซ้ำกันด้วยแล้ว
ถูกต้องค่ะ ใช่
มีอะไรอยากจะแนะนำวิธีสั่งอะไรไหมคะ
ในเมื่อเราเลือกเมนูแล้วใช่ไหมคะว่าเราต้องการเซตเมนูไหนวิธีการสั่งชิคพันก็คือ step แรกเลยค่ะ เลือกซอสค่ะ ซอส main หลัก
อืม
main dish ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นบูโกกิหมูผัดซอสดำค่ะ แล้วก็เป็นโคจูจังบูโกกิหมูผัดซอสเผ็ดค่ะ ถัดมานะคะเลือกซุปค่ะ ซุปก็จะมี 2 อย่างค่ะ เป็นซุปใสหรือว่าเป็นซุปเผ็ดค่ะ ซึ่งซุปนะคะก็จะเปลี่ยนเมนูทุกวันตามใจเชฟค่ะ <laughs> ทั้งนี้นะคะเราก็จะมีเสิร์ฟอีก 3 เครื่องเคียงค่ะ ซึ่งเครื่องเคียงหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นไก่ทอดสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ เป็นไก่ทอดเกาหลีค่ะ แล้วก็อีก 2 เครื่องเคียงนะคะ ก็จะเป็นเมนูตามใจเชฟเช่นเดียวกันค่ะ เราเปลี่ยนทุกวันเลย
เปลี่ยนทุกวันอร่อยซ้ำไม่มีเบื่อแน่นอนเลยค่ะ
ไม่มีเบื่อแน่นอนค่ะ
แล้วสั่งอันนี้มันมีสะสมแต้มด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าตลอด 1 ชิกพันนะคะ จะได้รับ 1 สแตมป์นะคะ สะสมครบ 10 สแตมป์นะคะ รับฟรีไปเลยค่ะ 1 ชิกพันค่ะข้าวถาดเกาหลี 1 ถาดค่ะ
안녕하세요. 여기 한국 레스토랑입니다. 많이 찾아와 주세요. 감사합니다.
แต่ฟังไม่รู้เรื่องรู้ว่ามาที่นี่
ฟังไม่รู้เรื่อง แต่มาที่เกาหลี
ชิกพันชิกพันนะคะ
ค่ะ
ของเราจะอยู่ที่ Neighborfood ศูนย์อาหารบ้านเพื่อนชั้น 2 ยิ่งเจริญสแควร์นะคะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งค่ะ จนถึง 3 ทุ่มเลยค่ะ
ทุกวันเลยไหมคะทุกวันเลยก็คือมาที่นี่ไม่เบื่อไม่ซ้ำแถมยังได้เจอคนเกาหลี
ถูกต้องค่ะทุกวันเลยค่ะ
ใช
จริงๆด้วยนะที่มาทำอาหารให้เราทาน
่
ได้ค่ะ มาพูดคุยเล่นกันได้เลย อยากฝึกภาษาไทยอยู่ค่ะ
อ๋อยังพูดภาษาไทยไม่คล่องด้วยมากันได้เลยเนเวอร์ฟู้ดชั้น
ค่ะ
2 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ